ถ้าคุณมีงบประมาณจำกัดในการติดเครื่องปรับอากาศ แต่ว่าคุณต้องการเน้นแอร์ที่แบบประหยัดไฟนิดนึง แต่ราคาไม่สูงในขนาด 24,000 BTU จะมีรุ่นไหนบ้างเดี๋ยววันนี้แอดมินไมค์จะมาเล่าให้ฟังค่ะ 3 แบรนด์แรกของแอร์ขนาด 24,000 BTU ที่ราคาไม่สูงแล้วก็ประหยัดไฟก็จะมีแบรนด์ Hisense แบรนด์ TCL แล้วก็แบรนด์ AUX 3 แบรนด์นี้ที่เอ่ยชื่อไปก็คือแบรนด์ Hisense จะราคาเบาสุดค่ะ ส่วนเรื่องการประหยัดไฟก็คือแบรนด์ Hisense เนี่ยค่า SEER เขาจะสูงกว่านิดนึง ก็จะแบบประหยัดไฟกว่านิดนึง โดยในแบรนด์ Hisense เนี่ยรุ่น Standard Inverter ก็คือจะเป็นรุ่น KC ขนาด 24,000 BTU เนี่ยของเขาจะ BTU ไม่เต็มจะได้แค่ 23,500 BTU ค่า SEER เขาจะอยู่ที่ 18.25 ส่วนแบรนด์ AUX เนี่ยค่า SEER เขาจะอยู่ที่ 17.64 ค่ะ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น Standard Inverter ของ AUX เหมือนกัน จะเป็นรุ่น ASW แล้วก็ TCL จะเป็นรุ่น Standard Inverter เหมือนกันค่ะ จะเป็นรุ่น TWDX อ่ะ รุ่นนี้ BTU จะเกินค่ะ จะได้ BTU อยู่ที่ 24,200 BTU ค่ะ ค่า SEER อยู่ที่ 17.37 ค่ะ ค่า SEER ของทั้ง 3 แบรนด์นี้ก็คือต่างกันไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ราคาก็คือ 3 แบรนด์นี้ Hisense ราคาถูกสุดค่ะ ส่วนเรื่องการรับประกันสินค้าเนี่ยก็คือแบรนด์ AUX กับแบรนด์ TCL เนี่ยเขาจะรับประกันคล้ายๆกันเลยค่ะ โดยเขาจะรับประกันสินค้าแล้วก็ค่าแรงเนี่ยฟรี 5 ปี แล้วก็รับประกันคอมเพรสเซอร์ยาวๆไปเลยค่ะ 10 ปี ส่วนแบรนด์ Hisense รับประกันอะไหล่ค่าแรงฟรี 3 ปี ส่วนคอมเพรสเซอร์รับประกันยาวๆเหมือนกันเลยค่ะ 12 ปีค่ะ